วันนี้เราจะมาทำกะเพราตับไก่กันนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีตับไก่ ไก่สับปนไปด้วย พริกแห้งตำกระเทียม เดี๋ยวจะนำไปผัดน้ำมัน ซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ ขี้หนูสดซอย หอมใหญ่ซอย แล้วก็ใบกะเพรา มีพริก ผัดพริกกระเทียมให้หอม ตับลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ตับลงไป ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว ใส่หอมใหญ่ซอยลงไป พริกขี้หนูซอย ชิมรสชาติได้ตามอัธยาศัย เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราตับ One_Wannaporn ผัดกะเพราตับไก่ น่าทานไหมคะ เข้ามาชมฝากติดตามด้วยนะคะ มีอาหารน่าทานให้ชมทุกวันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ